สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่วงของคดีที่อยากเล่าครับ เช้าวันนี้มือถือพี่แฮมนี่ขึ้นเตือนมาเลยนะครับ ว่าสภาพอากาศในกรุงเทพมหานครนี่เข้าขั้นเลวร้ายเลยนะครับ เพราะว่าฝุ่นเนี่ยเยอะมากๆ พี่แฮมเปิดแบบหน้าต่างออกไปดูเนาะมองไปไกลๆนี่แทบมองไม่เห็นตึกเลยครับ มันแบบมัวไปหมดเลย วันนี้เสียงของพี่แฮมเองก็ไม่เต็มร้อยครับ แต่ว่าเนื่องจากพี่แฮมจัดตารางไว้แล้วเนาะว่าต้องอัดตอนนี้ ถ้าไม่อัดตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไม่มีคดีให้เพื่อนๆฟังนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดวันนี้เสียงพี่แฮมไม่เต็มร้อยต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วย เพราะว่าฝุ่นมันเยอะ แล้วด้วยความที่เป็นภูมิแพ้ด้วยไง ดังนั้นแบบตื่นมาก็จามกันสนั่นครับ แถมยังแสบคอแสบปอดไปหมด ที่มาบอกอย่างนี้เพราะรักแล้วก็เป็นห่วง ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหนของโลกเนาะ พี่แฮมไม่รู้ว่าต่างประเทศจะมีฝุ่นเยอะแบบประเทศไทยหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าเช็คหน่อยละกันครับ ปอดเรามีอยู่แค่สองข้าง ดูแลแล้วก็รักเขาดีๆนะครับ ถ้าเกิดมีฝุ่นเนี่ยต่อให้อากาศเย็นเนาะอยากจะออกไปฟิน แต่ว่าใส่หน้ากากนิดนึง เพราะว่าถ้าเราสูดเข้าไปแล้วเนี่ย พี่แฮมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเอาออกมายังไง ด้วยความรักจริงๆนะครับ อย่าลืมนะ พกหน้ากากออกไปด้วยนะครับ เป็นหน้ากากที่กันฝุ่นได้ แล้วก็ตามสัญญาครับว่าเดี๋ยวช่วงนี้พี่แฮมจะนำสินค้าในประเทศไทยเนี่ยเข้ามาช่วยโปรโมทครับ ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้กับคนไทยเนี่ยได้อุดหนุนแล้วก็สนับสนุนสินค้าของคนไทยกันเอง คราวที่แล้วเป็นของจังหวัดชุมพรใช่ไหม ก็คือบ้านเกิดของพี่แฮม คราวนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยคุณแม่ของพี่แฮมไม่ใช่คนใต้ครับคุณแม่ของพี่แฮมเป็นคนจังหวัดสุโขทัย ซึ่งในสมัยที่พี่แฮมเรียนตอนเด็กๆเนี่ยสุโขทัยเขาจัดว่าเป็นภาคเหนือเนาะ แต่ว่าบางตำราเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็บอกว่าเป็นภาคกลางตอนบน แต่ว่าไม่ว่าเป็นภาคอะไรครับ ก็คืออยู่ในประเทศไทยแน่ๆ คราวนี้ที่สุโขทัยเนี่ยถ้าพี่แฮมนึกถึงเนี่ยพี่แฮมนึกถึงอยู่สองอย่าง อย่างแรกเลยก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเนี่ยโอ้โหดีมากๆเลยพี่แฮมชอบมากๆ ตอนเด็กๆไปครับจะมีร้านหนึ่งที่อยู่ติดกับบ้านของคุณแม่เลย เป็นญาติของคุณแม่เนาะก็เป็นร้านที่ติดกันแล้วก็โอ้โหพี่แฮมเกิดมาไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวอะไรที่มันอร่อยขนาดนี้เลยครับในปัจจุบันนี้ก็คุณแม่ทำได้แล้ว <laughs> คุณแม่ทำอร่อยกว่าร้านข้างๆด้วย ก็เลยไม่ต้องเดินทางไปถึงสุโขทัย แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เคยเห็นคนซื้อแล้วกัน เป็นของฝากจากจังหวัดสุโขทัยมาเป็นประจำเลย สิ่งสิ่งนั้นก็คือมะม่วงกวนครับ คือตัวพี่แฮมเองอาจจะไม่ได้แบบชื่นชอบมะม่วงกวนมาก แต่ว่าพี่แฮมก็จะเห็นว่าผู้ใหญ่หรือว่าคนหลายๆท่านเนี่ยเขาก็จะซื้อมาเป็นของฝากกัน แล้วก็หลายๆร้านเนี่ยทำออกมาก็มีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน โอ้โห พูดแล้วแบบเข็ดฟัน <laughs> รู้สึกอยากจะกินขึ้นมาเลยทีเดียว ดังนั้นแล้ววันนี้พี่แฮมก็เลยขออนุญาตป้ายยาร้านมะม่วงกวนละกัน ซึ่งพี่แฮมเช็คดูแล้วเป็นของคนสุโขทัยนะครับ แล้วก็เป็นร้านที่เห็นรีวิวเรตติ้งก็ค่อนข้างดีนะคนก็ชมกันเยอะพอสมควร บรรจุภัณฑ์ก็ดูสะอาดครับ ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยคนไหนรู้สึกแบบทำงานแล้วมันง่วงๆเนาะ รู้สึกแบบโอ้ไม่มีกำลังวังชา เรามาลองกินมะม่วงกวนกันดู ฟังแล้วอาจจะดูแบบเอ้ยเป็นคนโบราณหรือเปล่าแต่พี่แฮมเชื่อว่าอาหารไม่ได้มีกาลเวลาครับไม่ได้มีวัฒนธรรมไม่ได้แบ่งแยกเพศหรือว่าวัยดังนั้นลองดูเนาะเป็นผลไม้อาจจะไม่ได้ healthy มากแต่ว่ามันก็ช่วยให้เราตื่นได้ก็รับประทานอย่างเหมาะสมละกันใครที่สนใจครับเดี๋ยวยังไงพี่แฮมแปะลิงก์ไว้ที่ top comment เลยปักหมุดไว้ให้เข้าไปช่วยสนับสนุนชาวเกษตรกรนะครับแล้วก็พี่น้องชาวสุโขทัยละกันครั้งหน้าจะเป็นจังหวัดอะไรนั้นอยากให้พี่แฮมป้ายยาอาหารจังหวัดอะไรครับหรือว่าขนมจังหวัดอะไรหรือว่าใครมีของดีในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็มาพิมพ์คอมเมนต์บอกพี่แฮมได้เดี๋ยวพี่แฮมเข้าไปอ่านนะแล้วก็เอามาเป็นกระบอกเสียงช่วยบอกต่อให้นะครับกลับมาที่คดีในวันนี้ไม่ได้เล่านานแล้วเนาะคดีจากประเทศอินเดียและต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคดีที่พี่แฮมต้องใช้คำว่ามันน่าเวทนามากๆครับและตอนจบเนี่ยมันไม่ได้เป็นการสรุปปิดความคดีแต่ว่ามันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พี่แฮมอยากชวนคิดมากๆเรียกว่าเป็นประเด็นที่คนอินเดียเองก็ยังถกเถียงกันเนาะและปัจจุบันเนี่ยเราจะมีเรื่องราวแบบนี้ให้ถกเถียงกันเยอะมากๆแต่ก่อนที่จะไปเล่าก็ต้องพูดเหมือนเดิมทุกครั้งว่าผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภททุกเรื่องที่นำมาเล่าอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองแล้วมาถอดบทเรียนจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักครับน้องๆอายุต่ำกว่าสิบแปดปีตอนนี้ฟังได้นะครับเนื้อหาอาจจะดูน่าเศร้าเนาะภาพอาจจะดูน่ากลัวแต่ว่าจริงๆแล้วพฤติกรรมต่างๆเนี่ยพี่ยังไม่ได้มีการบรรยายออกไปมากมายนักรวมไปถึงมันก็ไม่ได้มีแบบเลือดสาดอะไรแบบนี้ออกมาแต่ว่ามันเป็นความทรมานมากกว่ามันเป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งครับเอาละพูดมาขนาดนี้แล้วมาฟังเรื่องราวในวันนี้พร้อมกันเลยดีกว่า เรื่องราวนี้เราต้องย้อนกลับไปช่วงปลายปีที่แล้วนี่เองครับก็คือเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า ในตอนนั้นเนี่ยเหล่าชาวเน็ตในเขตมโฮบารัฐอุตตรประเทศประเทศอินเดียครับทุกคนกำลังต่างตกตะลึงกับวิดีโอชิ้นหนึ่งที่มันถูกแชร์แบบแชร์ต่อๆกันเนาะจนกลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็วโดยในคลิปนั้นเนี่ยมันเผยให้เห็นห้องนอนห้องนอนหนึ่งที่อยู่ในบ้านและห้องนอนนั้นนะครับมันจะมีเตียงและบนเตียงมีร่างของชายชราคนหนึ่งครับที่นอนแน่นิ่งเมื่อดูดีๆเนี่ยก็คือชายคนนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วจากสภาพร่างกายของชายคนนี้เริ่มมีการเน่าเปื่อยนะครับซึ่งก็พอคาดเดาได้ว่าเขาน่าจะเสียชีวิตมาระยะหนึ่งแล้วใช่ไหม ไม่นานนักวิดีโอนี้ก็เดินเหมือนเดินไปเนาะแล้วก็แพนไปยังอีกห้องหนึ่งซึ่งได้ปรากฏภาพของผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่อยู่ในสภาพเปลือยเปล่าครับมีเพียงผ้าห่มผืนบางๆเนี่ยปกปิดร่างกายเท่านั้นเองสภาพของเธอน่าเวทนามากๆร่างกายของเธอซูบผอมจนเห็นกระดูกเลยเหมือนกับมีแค่ผิวหนังหุ้มลงไปในกระดูกเท่านั้นเองและดวงตาของเธอก็ดูอิดโรยมากๆดูผิวเผินในวิดีโอครับผู้หญิงคนนี้หน้าตาเหมือนกับคนสูงอายุคนนึงเลยเหมือนกับหญิงชราแต่ในภายหลังเนี่ยพบว่าเธอเนี่ยมีอายุเพียงแค่ยี่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเอง คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมถึงมีชายชราคนหนึ่งเสียชีวิตนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียง ซึ่งถูกทิ้งไว้แบบนั้นสักระยะหนึ่งแล้ว ในขณะที่อีกห้องหนึ่งครับ มีผู้หญิงในสภาพที่ซูบผอมมากๆ อยู่ในสภาพเปลือยกาย และที่สำคัญหลายๆคนก็อาจจะถามเหมือนกันเนาะว่า แล้วใครล่ะเป็นคนถ่ายวิดีโอชิ้นนี้ขึ้นมา และถ่ายไปเพื่อจุดประสงค์อะไร เดี๋ยวพี่แฮมจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดครับ รับรองว่าเดี๋ยวตอนท้ายมันจะไขกระจ่างทุกคำถามเหล่านี้แน่นอน แต่ก่อนอื่นเลยพี่แฮมขอพาทุกคนไปรู้จักกับชายชราคนนี้ก่อน คนที่ถูกพบเป็นศพคนนี้ครับ เขาคือต้นเรื่องของเรื่องราวทั้งหมดนี้ หลังมีการพบศพเนาะ แล้วก็นำร่างของชายชราคนนี้ไปตรวจสอบ ทำการชันสูตรพลิกศพอะไรก็ว่ากันไป ก็มีการระบุออกมาว่าชายชราคนนี้ที่นอนเสียชีวิตอยู่บนเตียง มีชื่อว่าโอมปากาสสิงห์ราธรครับ ชื่อยาวนิดนึงเป็นคนอินเดียเนาะ แต่ว่าพี่แฮมเรียกเขาว่านายโอมแล้วกัน นายโอมคนนี้เป็นอดีตเสมียนอาวุโสครับ จากการทางรถไฟอินเดีย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เกษียณอายุไปแล้ว โดยนายโอมเองอาศัยอยู่กับภรรยาที่ชื่อว่าเรนุกา แล้วก็มีลูกสาวหนึ่งคนที่ชื่อว่ารัศมี อย่างไรก็ตามรัศมีเนี่ยลูกสาวเพียงคนเดียวของพวกเขากลับเกิดมาพร้อมกับอาการบกพร่องทางสติปัญญาครับ ทำให้เธอเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้ เธอไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ จนสุดท้ายเนี่ยรัศมีก็ต้องอยู่ในการดูแลของคนเป็นพ่อเป็นแม่แทบจะตลอดเวลา ในปี สองพันสิบห้า ครับ นายโอมเขาก็ได้เกษียณอายุเนาะจากงานออกมา แล้วเขาก็ใช้เงินบำนาญเกือบทั้งหมดเนี่ยไปกับการสร้างบ้าน นายโอมกับภรรยาเนี่ยมีความฝันมาตลอดเลย ว่าบั้นปลายชีวิตเนี่ยทำงานมันหนักทั้งชีวิตเนี่ยเขาอยากจะมีบ้านดีๆสักหลังหนึ่ง บ้านที่อยู่ใน environment อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีครับ เป็นบ้านที่ขนาดเหมาะสมแล้วก็สวยงาม โดยทั้งคู่เนี่ยไปเลือกสร้างบ้านในย่านที่เงียบสงบแห่งหนึ่ง ที่ชื่อว่าตีเรวาลีกาลีครับ อันนี้เป็นชื่อย่านเนาะเขาก็ไปเลือกผืนแผ่นดินที่อยากจะปลูกบ้าน หลังจากนั้นก็มีการปลูกบ้านขึ้นมาครับ สร้างบ้านเสร็จ คราวนี้ชีวิตก็เหมือนฝันเลยใช่ไหม ทำงานมาได้เงินแบบจากการทำงานทั้งหมดมาก็มาสร้างบ้านแล้วก็อาศัยอยู่ นายโอมกับภรรยาอย่างเรนุกาครับ ก็ใช้ชีวิตบั้นปลายกันอย่างสงบสุข ในบ้านพวกเขาก็มีเงินใช้เนาะ มันก็ยังมีเงินบำเหน็จบำนาญตามราชการเนี่ยก็ใช้ค่อยๆกินค่อยๆอยู่ไป ค่อยๆสร้างชีวิตขึ้นมา อย่างไรก็ตามในความสงบสุขเหล่านั้นเนี่ยปรากฏว่ามันอยู่ไปได้ไม่นานครับ เพราะเพียงแค่ปีเดียวเองเพื่อนๆ ปีถัดมาในปี สองพันสิบหก เนี่ยปรากฏว่าเรนุกาคนที่เป็นภรรยาเนี่ย ได้จากโลกนี้ไปครับ เนื่องจากอาการเจ็บป่วยอย่างหนัก การสูญเสียครั้งนี้ทำให้ชีวิตของนายโอมกับลูกสาวเนี่ยดิ่งลงเหวทันที รัศมีคนที่เป็นลูกสาวคือเดิมทีอย่างที่บอกว่าเธอมีอาการบกพร่องทางสมองทางด้านการเจริญเติบโตอยู่แล้วใช่ไหมปรากฏว่าการที่เธอสูญเสียคุณแม่ไปเนี่ยเธอมีอาการทางจิตที่รุนแรงขึ้นไปอีกครับเช่นเธอมักจะชอบถอดเสื้อผ้าเนาะวิ่งออกไปนอกบ้านไม่ว่าอากาศจะร้อนอากาศจะหนาวเนี่ยรัศมีก็มักจะทำตัวแบบประหลาดประหลาดครับบางทีก็กรีดร้องโวยวายตอนนั้นนายโอมคนที่เป็นพ่อเนี่ยก็ทุกข์ใจเป็นอย่างมากครับไม่รู้ว่าจะจัดการกับเรื่องราวนี้ยังไงสุดท้ายด้วยความที่เขาเองก็อับอายเขาก็แบบไม่อยากให้ลูกสาวอับอายด้วยเนี่ยสุดท้ายก็เลยตัดสินใจแยกตัวออกจากสังคมเลยครับเก็บตัวไม่เจอใครปิดบ้านปิดประตูล็อกไว้ออกไปเฉพาะที่จำเป็นวันวันหนึ่งเขากับลูกสาวก็จะอยู่ในบ้านครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยเขาทำเพื่อแบบเหมือนปลีกตัวเองออกจากสังคมเนาะแล้วก็ไม่ให้ลูกสาวเนี่ยต้องไปให้คนภายนอกเนี่ยมองด้วยสายตาที่เกลียดชังหรือว่าสงสัยด้วยแน่นอนว่าการใช้ชีวิตแบบนั้นมันไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับทุกอย่างมันดูยากลำบากไปหมดสำหรับนายโอมและด้วยอายุของเขาเรี่ยวแรงมันก็โรยราไปเนาะคนแบบคนอายุแล้วชีวิตหลังเกษียณแล้วครับไหนจะต้องมาดูแลลูกสาวที่ไม่มั่นคงอีกไม่รู้ว่าเธอจะทำอะไรบ้างในแต่ละวันสุดท้ายนายโอมก็เลยแบบไม่ไหวแล้วครับตัดสินใจต้องหาคนมาช่วยสุดท้ายเขาก็เลยไปติดต่อสาวรับใช้คนหนึ่งซึ่งสาวรับใช้คนนี้มีชื่อว่ารามาเดวีอายุห้าสิบปี รามาเนี่ยจะมีหน้าที่คอยหุงหาอาหารครับออกไปจับจ่ายใช้สอยซื้อกับข้าวกลับมาเนาะแล้วก็ปรุงอาหารให้กับพ่อลูกคู่นี้รวมไปถึงทำความสะอาดบ้านให้ด้วยแล้วก็ทำงานทั่วๆไปตามสั่งโดยเธอเนี่ยจะได้เงินเดือน ห้าพัน รูปีครับดีเป็นเงินไทยคือกี่บาทรู้ไหมครับประมาณ สองพัน บาทเท่านั้นเองต่อเดือนนะครับซึ่งเงินเดือนนี้ฟังแล้วมันดูน้อยมากๆเลยเนาะเดือนละ สองพัน เท่านั้นเองแต่ว่านายโอมก็เหมือนมี option นะครับเสนอเพิ่มเติมให้ว่าให้รามากับสามีของเธอสามีของเธอเป็นยามโรงเรียนเนาะซึ่งก็อายุ ห้าหกสิบ เหมือนกันบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเดิมทีเช่าบ้านอยู่ไม่ต้องเช่าบ้านละย้ายเข้ามาอยู่กับพวกเขาได้เลยเพราะว่าบ้านเขาก็หลังใหญ่โตใช่ไหมแต่ว่าเขาอยู่กับลูกสาวสองคนดังนั้นรามาสาวใช้เนี่ยก็ไปชวนสามีแล้วก็มาอยู่บ้านกับพวกเขาเลยละกันจะได้ประหยัดเรื่องค่าเช่าบ้านแล้วก็ค่าเดินทางครับพอรามาได้ยิน option แบบนี้เนาะเธอก็อ่ะเงินเดือนน้อยหน่อยไม่เป็นไรเนาะแต่ว่าอย่างน้อยก็มีที่อยู่ไม่ต้องเดินทางเธอก็ใช้กินจ่ายนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองเธอก็เลยตกลงครับรับข้อเสนอนี้แล้วก็ได้กลายมาเป็นสาวใช้ในบ้านของนายโอม ทุกอย่างดูเหมือนจะผ่านไปด้วยดีเวลาก็เดินไปหลายปีเลยจนกระทั่งกลางปี สองพัน ยี่สิบห้า จู่ๆนายโอมคนนี้ก็ล้มป่วยอย่างหนักครับเพราะว่าเขาเนี่ยไปติดเชื้อวัณโรคมาสิ่งนี้ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถเดินออกไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารได้ นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเงินบำนาญที่เป็นรายได้หลักของเขาเนี่ยไม่สามารถถอนออกมาใช้ได้เหมือนเดิมซ้ำร้ายเนี่ยหลังจากนายโอมไม่ไปยืนยันตัวตนมาเป็นเวลานานเพราะว่าตัวเองไปไม่ไหวครับเป็นวัณโรคเนี่ยสุดท้ายระบบก็เลยตัดออกไปเลยระงับเงินบำนาญของนายโอมไปเลยครับเพราะว่าอย่างในกรณีที่หลายๆคนแบบไม่ไปยืนยันตัวตนนานๆเนี่ยระบบเขาก็จะตีความว่าคนนั้นอาจจะเสียชีวิตไปแล้วหรือว่ามีเหตุที่ไม่ต้องไปเบิกถอนแล้วเนาะสุดท้ายระบบก็จะระงับไปครับไม่มีการจ่ายเงินบำนาญให้กับนายโอมอีก คราวนี้กลายเป็นว่าครอบครัวของนายโอมคือขาดรายได้อย่างสิ้นเชิงเลยใช่ไหมไม่มีเงินแล้วครับไม่มีเงินซื้อข้าวไม่มีเงินซื้อยาไม่มีเงินรักษาตัว และแน่นอนว่าไม่มีเงินมาจ้างรามาเดวีด้วยครับ ทุกอย่างมันเงียบหายไปจากนั้นเนาะไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนั้นจนกระทั่งเดือนธันวาคม ของปีที่แล้วครับช่วงเวลาที่คลิปวิดีโอมันแพร่หลายนี่แหละ ปรากฏว่าในช่วงนั้นเนี่ยรามาสาวใช้ได้ติดต่อไปหาผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอามาสิงห์ครับซึ่งอามาเนี่ยก็คือน้องชายแท้ๆของนายโอมนี่แหละเป็นการแจ้งข่าวเนาะรามาสาวใช้โทรไปแจ้งข่าวน้องชายของนายโอมว่าเนี่ยพี่ชายอ่ะของเขาอ่ะเสียชีวิตไปแล้วนะซึ่งรามาก็บอกกับนายอัมมาครับคนที่เป็นน้องชายว่าที่นายโอมเสียชีวิตไปเนี่ยก็เกิดจากอาการเจ็บป่วยเรื้อรังครับเป็นวัณโรคมาอย่างยาวนานซึ่งเธอเองเนี่ยก็ไม่ได้รับเงินเดือนเนาะเธอก็ย้ายออกมาเรียบร้อยแล้วแต่เธอก็มีแวะไปหาอยู่บ้างครับจนล่าสุดเธอเจอว่านายโอมเนี่ยเสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วก็เลยโทรมาบอกคราวนี้พอนายอามาคนที่เป็นน้องชายรู้ข่าวครับก็โทรไปบอกบรรดาญาติญาติทั้งหมดเลยเนาะให้ทุกคนเนี่ยรู้ข่าวเหมือนกันและกลุ่มแก๊งญาติเนี่ยครับก็ได้เดินทางมายังบ้านที่เกิดเหตุบ้านของนายโอมทันทีซึ่งกลุ่มญาตินี้เองแหละครับที่เป็นคนถ่ายวิดีโอสภาพในบ้านเนาะรวมไปถึงสภาพของนายโอมที่นอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงสภาพของรัศมีที่ซูบผอมแล้วก็อิดโรยก่อนที่จะมีการนำวิดีโอคลิปนี้ครับไปเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ได้กลายมาเป็นคลิปไวรัลในที่สุด หลายคนอาจจะสงสัยเนาะว่าเอ้าแล้วกลุ่มญาติๆจะถ่ายวิดีโอไปทำไมใช่ไหมครับคือถ้าเกิดเรามีการรับแจ้งเหตุมาอย่างนี้เราก็น่าจะรีบไปหาเขาเนาะแต่กลุ่มญาตินี้กลับถ่ายวิดีโอไปด้วยต้องบอกว่าเหล่าญาติๆเนี่ยค่อนข้างตั้งธงครับแล้วก็มั่นใจมากๆว่าจริงๆแล้วนายโอมเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตจากอาการเจ็บป่วยบาดเจ็บหรอกแต่ที่นายโอมต้องเสียชีวิตไปเนี่ยก็เพราะว่าความโหดเหี้ยมของรามาสาวใช้คนนี้ต่างหากเหล่าญาติเนี่ยเชื่อว่ารามาน่าจะเป็นคนกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็ทรมานนายโอมกับรัศมีครับจนสุดท้ายเนี่ยนายโอมต้องแบบเหมือนไม่มีอาหารกินแล้วครับแล้วก็ขาดสารอาหารตายอย่างน่าเวทนา รวมไปถึงรัศมีเองก็เหมือนกันครับถูกให้อดอาหารแต่เคราะห์ดีหน่อยที่เธอยังไม่ตายทั้งหมดนี้เนี่ยเหล่าญาติเชื่อว่ารามาทำไปเพื่อหวังฮุบทรัพย์สินทั้งหมด คราวนี้พอคลิปมันเผยแพร่ออกไปใช่ไหมมันดังมากๆเพราะว่าภาพในคลิปมันดูน่าสงสารมากๆครับมันเป็นภาพที่น่าเวทนามากๆก็เกิดกระแสในสังคมขึ้นมาทันที ด้านหนึ่งเนี่ยก็เชื่อเนาะเชื่อฝั่งที่ญาติพูดออกมาเลยโดยพุ่งเป้าไปที่รามาสาวใช้ในบ้านครับโดยกระแสสังคมส่วนหนึ่งที่พี่แฮมบอกเนี่ยเขาเชื่อว่าเธอน่าจะเป็นคนที่กักขังหน่วงเหนี่ยวอดอาหารแล้วก็ทรมานเจ้านายแต่ในขณะที่อีกด้านหนึ่งครับก็ตั้งคำถามขึ้นมาเหมือนกันเนาะว่าอ้าวแล้วตลอดเวลาที่นายโอมกับลูกสาวอย่างรัศมีต้องอดอยากปากแห้งต้องทุกข์ทรมานเนี่ย เหล่าญาติพวกนี้ไปไหนหมดล่ะทำไมมาโผล่เอาตอนนี้ครับในตอนนั้นก็มีนักข่าวเหมือนกันเขาก็ไปสัมภาษณ์พวกเพื่อนบ้านเนาะเพื่อนบ้านของนายโอมว่าเออประเด็นนี้มันเป็นยังไงกันบ้างและเหล่าเพื่อนบ้านก็ยืนยันครับว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาไม่เคยเห็นญาติคนไหนเลยแม้แต่คนเดียวไปเยี่ยมนายโอมกับรัศมีที่บ้านแต่พอคลิปวิดีโอมันกลายเป็นไวรัลครับมันกลับกลายเป็นว่าเหล่าญาติกลุ่มนี้กลับมาแสดงความโกรธแค้นโกรธเคืองแต่สุดท้ายเอาจริงๆแบบทุกคนแสดงความโกรธแค้นในอินเทอร์เน็ตนะเพื่อนๆแต่ไม่มีใครยอมแจ้งความดำเนินคดีแบบจริงๆจังๆเลยแม้แต่คนเดียว ในตอนนั้นพอมีสื่อใช่ไหมออกมาเผยความจริงอีกด้านหนึ่งว่าญาติไม่เคยดูดำดูดีอะไรเลยเนี่ยปรากฏว่ากระแสก็เริ่มตีกลับครับตีกลับไปหาฝั่งญาติว่าเฮ้ยอย่างนี้ญาติไม่ถูกต้องหรือเปล่าทางญาติก็ออกมาโต้แย้งครับบอกว่าอ๋อ เอาจริงๆที่ไม่ได้ไปเยี่ยมเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่อยากไปนะแต่เขาถูกห้ามรามาสาวใช้เนี่ยไม่ยอมให้ญาติไปเยี่ยมเลยตลอดหลายปีที่ผ่านมาแถมยังมีการเปลี่ยนป้ายชื่อหน้าบ้านด้วยนะไม่ได้เป็นชื่อนายโอมแล้วแต่เปลี่ยนเป็นชื่อของรามาซะเองเลยตอนนั้นเนี่ยญาติก็เลยแบบไม่แน่ใจอาจจะคิดว่าแบบนายโอมยกให้รามาหรือเปล่าก็เลยไม่กล้าไปเยี่ยมนี่คือสิ่งที่เหล่าญาติออกมานะครับในตอนนั้นก็เรียกว่าโหกระแสมันยิ่งลุกเป็นไฟเลยพี่แอมเชื่อว่าถ้าที่อินเดียมีรายการโหนกระแสนะครับเชื่อว่ากลุ่มญาตินี้ได้ไปเจอพี่หนุ่มอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่อินเดียมีรายการแบบนั้นหรือเปล่า กลับมาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบ้างคราวนี้พอมันเป็นเรื่องราวขึ้นมาเนาะมันมีคนที่เสียชีวิตมีคนที่เหมือนถูกทุกข์ทรมานนะถูกกักขังหรือว่าถูกทำให้ขาดสารอาหารเนี่ยตำรวจก็ต้องไปสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อที่จะหาสาเหตุที่แท้จริงครับหรือว่าข้อมูลประกอบให้ได้ว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และในที่สุดเนี่ยตำรวจก็ได้ไปเจอหลักฐานชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่ง หลักฐานชิ้นนั้นคืออะไรรู้ไหมครับหลักฐานชิ้นนั้นก็คือพินัยกรรมที่นายโอมเนี่ยเขียนทิ้งไว้ก่อนตายนั่นเอง ในพินัยกรรมนี้ครับมีการระบุชัดเจนเลยเนาะเป็นลายมือของนายโอมที่เขียนเอาไว้ว่าเขาขอยกทรัพย์สินครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้กับรัศมีลูกสาวและอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาขอยกให้กับ รามาเดวี สาวใช้ที่ถูกเหล่าญาติเนี่ยตราหน้าว่าเป็นคนร้ายนั่นเองครับ นอกจากนี้นายโอมเนี่ยยังเขียนระบุคำสั่งเสียไว้ในพินัยกรรมด้วยเนาะเขาเขียนไว้น่าเจ็บปวดมากๆ เขาเขียนว่าห้ามไม่ให้มีญาติคนไหนเข้ามาใกล้ หรือว่ายุ่งเกี่ยวกับพิธีศพของเขาเด็ดขาด จากพินัยกรรมนี้ครับทำให้ทิศทางของคดีเนี่ยมันออกมาในแนวทางที่ว่า คนร้ายที่แท้จริงในความรู้สึกของนายโอมนะครับ อาจจะไม่ใช่คนรับใช้ที่อยู่เคียงข้างเขาในยามยาก จนสุดท้ายนายโอมก็ต้องอดข้าวเสียชีวิตไปเนาะแต่กลับกลายเป็นกลุ่มญาติมากกว่า ที่เพิกเฉยต่อพวกเขามาตลอด และกำลังรอคอยให้เขาเสียชีวิตเพื่อฮุบสมบัติครับ ซึ่งเอาจริงๆนายโอมไม่ได้มีสมบัติพัสถานอะไรมากมาย นอกเหนือไปจากบ้านที่เขาอาศัยอยู่ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นราคาพอสมควรใช่ไหมเพราะนายโอมก็ใช้เงินเก็บทั้งชีวิตกับภรรยาเนี่ยซื้อบ้านหลังนี้มา ดังนั้นแล้วการปล่อยคลิปไวรัลแล้วก็มีการปั่นกระแสว่าคนรับใช้มาทารุณกรรมเจ้านายเนี่ยจึงอาจจะเป็นการพยายามของญาติที่อยากจะกำจัดรามาเดวีออกไปครับ แล้วก็ทำการฮุบสมบัติตามพินัยกรรมตามที่นายโอมเขียนไว้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ซึ่งอันนี้กระแสสังคมครับ หลังจากที่แบบมีการเปิดเผยพินัยกรรมออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเพ่งเล็งไปที่ญาติมากกว่านะครับ แล้วก็เชื่อว่ารามาเนี่ยน่าจะเป็นผู้บริสุทธิ์ เพราะว่าถ้าเรามามองในภาพความเป็นจริงเนี่ยรามาเธอก็เป็นสาวใช้ใช่ไหมเงินเดือนที่เธอเคยได้ก็ สองพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับ จะให้เธอควักสมบัติส่วนตัวมาเลี้ยงดูอีกสองชีวิตเนี่ยมันก็อาจจะยากเหมือนกันเนาะลำพังตัวเธอเองเธอก็มีไม่มีรายได้แล้ว อย่างไรก็ตามครับในปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าตัวรัศมีก่อน คนที่เป็นลูกสาวครับก็ถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาล แล้วก็อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างใกล้ชิด ในขณะที่รามาเดวีเองเธอก็ไม่ได้หนีไปไหนครับแต่ว่าเธอยังอยู่ในขั้นตอนการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง ท่ามกลางการสอบสวนที่ยังไม่สิ้นสุดจนถึงวันนี้นะครับ คดีนี้จึงเป็นบทเรียนราคาแพงเหมือนกันเพื่อนๆ เกี่ยวกับความจริงบนโลกโซเชียลเนาะ พี่แอมไปเจอคดีนี้มาพี่แอมเลยอยากเล่ามากๆ ปัจจุบันโซเชียลมีเดียมันถูกใช้เป็นเครื่องมือของคนบางกลุ่มเหมือนกัน ที่หวังผลประโยชน์เนาะจากซากปรักหักพังของความเดือดร้อนของความแตกสลายของใครบางคนอยู่เสมอ จุดจบมันเลยเป็นอะไรที่น่าเศร้าแบบในทุกวันนี้ครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยสมัยก่อนเราดูข่าวทางทีวีใช่ไหมมันก็อาจจะมีหน่วยข่าวกรองคนที่คัดสรรมาให้แล้ว แต่ทุกวันนี้ใครอยากจะปั้นข่าวอะไรขึ้นมาก็ได้ครับ แถมยังมี เอ ไอ ด้วยโอ้โหพี่แอมว่าน่ากลัวมากๆ ทำภาพ เอ ไอ ขึ้นมาเสมือนจริงมากๆ ดังนั้น Fake News เนี่ยมันยกระดับสูงมากๆครับ ตอนนี้มันสามารถที่จะปั่นประสาทปั่นความเชื่อทำให้เราเชื่ออะไรได้โดยง่ายดาย เมื่อก่อนบอกว่าโอ้ยแค่คำพูดไม่ต้องไปเชื่อหรอก เห็นในไลน์ก็ส่งต่อๆกันมาไม่ต้องเชื่อ เดี๋ยวนี้เริ่มมีภาพตัดต่อ ซึ่งเสมือนจริงมากๆ ภาพไม่พอ เอ ไอ ทำไปถึงวิดีโอแล้วใช่ไหมครับ คนก็เริ่มแยกแยะไม่ออกแล้วว่าเฮ้ยตกลงนี่ เอ ไอ เจนมาหรือคนจริงๆ คราวนี้การคัดกรองข่าวหรือว่าการพิจารณาว่าข่าวนี้จริงหรือปลอมเนี่ยมันยากมากๆเลยครับ ซึ่งตัวพี่แฮมเองทุกวันนี้พี่แฮมก่อนจะเชื่ออะไรพี่แฮมคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกเช็คแล้วเช็คอีกครับเราจะไม่ใช้อคติจากสิ่งที่เรารับฟังมาเพียงแค่ด้านเดียวเด็ดขาดครับไม่งั้นสุดท้ายเราคืออะไรรู้ไหมเราคือเหยื่อครับเหยื่อของกลุ่มคนบางคนที่เขาใช้เครื่องมือเหล่านี้แหละมาปั่นประสาทเรามาหลอกเรามาชิงเอาความคิดของเราไปสุดท้ายด้วยความรักและความเป็นห่วงครับเพื่อนๆ fake news ปัจจุบันมันเยอะมากจริงๆสื่อต่างๆมันเยอะมากจริงๆครับอยากให้เพื่อนๆช่วยกันคิดพิจารณาก่อนที่จะเชื่ออะไรนะครับด้วยความเป็นห่วงอย่างจริงใจนะจากหัวใจของพี่แฮมเลยด้วยความรักจริงๆครับส่วนใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์อยู่บ้างครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่แฮมเนาะพูดคุยพิมพ์คอมเมนต์กันได้แล้วก็กดแชร์ไปให้คนอื่นฟังด้วยนะครับพี่แฮมก็จะรู้สึกดีใจมากๆเลยเนาะที่ทุกๆวันนี้ยังมีคนฟังคลิปของพี่แฮมอยู่แม้ว่ามันจะมีสื่อต่างๆมากมายเลยแล้วก็เทรนด์ต่างๆก็เปลี่ยนไปแต่คนที่ยังรักกันจริงคนที่ยังอยู่ด้วยกันนี่พี่แฮมขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆนะครับใครอยากให้กำลังใจพี่แฮมเป็นพิเศษก็กดปุ่ม Super Thanks ได้เหมือนกันเนาะที่เป็นรูปหัวใจนะครับหรือว่าเข้ามาเป็นสมาชิกช่องของเราก็ได้หรือใครสะดวกจะอุดหนุนคนไทยด้วยกันครับก็ครั้งนี้พี่แฮมเอามะม่วงกวนนะครับมาป้ายยาเนาะคิดว่าไม่มีห้องไหนแล้วครับที่ทำแบบนี้แต่ว่าพี่แฮมคิดว่าอะไรที่พอทำได้ครับแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนก็ช่วยๆกันนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่ไม่ได้เดือดร้อนแล้วก็อยากจะกินมะม่วงกวนอยู่แล้ว <laughs> หรือว่าอยากจะลองกินเนี่ยก็ไปซื้อกันได้เป็นการช่วยคนไทยด้วยกันนะครับสุดท้ายดูแลตัวเองดีๆอย่าลืมเรื่องฝุ่นนะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าฝุ่นอันตรายจริงๆครับและเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้พี่แฮมลาไปก่อนนะสวัสดีครับ